อ่า
สวัสดีครับ
ตามสัญญาวันนี้คุณโตมาด้วย
อืม ครับ
นะครับหลายคนอาจจะแปลกใจนะงงเฮ้ยมึงมาพร้อมกันสองตัวได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไปผจญภัยมา
<laughs> ไม่ บังเอิญเราไปผจญภัยมานะครับเมื่อกี้ไปไหนนะบางคอแหลมใช่ไหม
ครับไปผจญภัยมา ใช่เนี่ยป่าก็ได้ดูรายการอยู่
น่า ป๋าเขาก็น่าจะน่าน่าน่าจะรับชมอยู่
ครับ
นะครับวันนี้ไปก็แม่
ต้องต้องอธิบายเพิ่มนิดนึงนะอาจารย์รันคือว่า
อืม
มูลค่าพระบางอย่างเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี้ยมันมีขึ้นมีขยับขึ้นขยับลงนะ
บางอย่างอยากได้นะ อืม อืม
แต่แบบเนี้ยผมกับอาจารย์รันเนี่ยพยายามไปประเมินราคาพระเนี่ยให้
พยายามซื้อ
ให้มีช่องเหลือกำไรอย่างน้อยเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ติดมือพยายามซื้อให้ใกล้เคียงกับราคาตลาดที่สุดนะครับ
<laughs> อืม
แต่ถ้าบางอย่างเนี่ยมันล้นมันล้นเกินกับราคาตลาดเนี่ยเราก็หนึ่งเลยพวกเราจะไม่กล้าต่อแล้วมันเป็นมารยาทนะครับสมมติว่าพระเล่นกันสองแสนเนี่ย
มันลดมากเราก็ไม่ไหว อืม ใช่มันเป็นมารยาท
ตีมูลค่ากัน หกเจ็ดแสนเนี่ย
ครับ
เราก็ไม่กล้าต่อแล้วนะครับ
บางอย่างอยากได้นะ
อยากได้แต่เราก็ไม่กล้าต่อแล้วเพราะว่า
อยากได้มากอืมเพราะว่าบางอย่างมันเป็นพันอ่ะบางอย่างคุณอาเขามีมีมีค่อนข้างเยอะอย่างวัดขนอนเหนืออย่างเงี้ย
อืม ใช่ เยอะเลย
เราก็อยากได้บางอย่างมันเป็นหลักพันอย่างเงี้ยเออ
อ่าเล่นกันหลักพันพันต้นสองพันพันกลางอ่ามีนะครับ
อืมเราก็กลัวกลัวราคา
อืมก็
อืม
ก็ซื้อได้เท่าที่พอได้สู้
ก็ยังไงก็ต้องก็ต้องขอบคุณนะครับที่ที่แบ่งปันมีแบ่งปันมาให้
ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าเจอนักเล่นรุ่นเก่า
โอ้โหแข็ง
ผมว่าเป็นนักเล่นรุ่นเก่าป่านี่เป็นคนที่
การต่อรองการต่อรองนี่สุดยอด
ความความจำแม่นนะครับรู้จักพระเยอะพระที่คุณอามีวันนี้ที่ป่ามีวันนี้แท้ทั้งหมดนะครับผมคาดเดาจากสายตาเนี่ยนะ
สุดยอด แท้ทั้งหมดอ่ะ อืมไม่มีเก๊เลยไม่มีเก๊เจือปนเลยอืม
น่าจะรวมๆพันองค์นะ รวมๆพันองค์ย่อยๆด้วยอ่า
พันกว่าพันกว่าน่าจะได้
แล้วก็มีหลักๆเนี่ยค่อนข้างหลายชิ้นนะครับแต่แค่
อืม มีหลายชิ้นมีวัดเกตมีอะไรอย่างเงี้ยมีวัดเกตมีปิลัน
อืม ปากน้ำ
ปากน้ำเหรียญทองคำขนอนเหนืออย่างเงี้ยแต่ราคาแกแม่นแบบเป๊ะเลยแกราคาแบบล้นๆเลย
อืม ใช่ คือแม่นน่ะเราไม่ไม่ว่าหรอกแต่ขอให้มีช่องเราขยับลงมาให้ได้ให้ได้ทำกำไรสักนิดนึงอ่ะ
อืม อืม ใช่
เนี่ยวันนี้
สมเด็จสมเด็จก็อยากได้ปากน้ำเนี่ยอยากได้มาก
ซื้อมาประมาณนี้ นะ
เนี่ยได้มาแค่นี้สี่ห้าองค์
<laughs> อืมสู้มาสุดแม็กเลยนะ
นะ อันนี้แบบยันเกเลยนะครับ
อืม แล้วก็จังจับถามเลยว่าเอ๊ะรอดหรือเปล่า
อืม เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ ออกจากบ้านคุณอามาเนี่ย
<laughs> อืม
พอลงรูปโพสต์ไปใช่ไหม
อืม
สายยังไม่หยุดเลย
อย่าหยุดเลย
แต่ทุกคนรับแล้วขอบคุณครับอย่างเดียวนะ
ใช่ บอกว่าทุนเท่านี้แล้วว่ะ
<laughs> พอเราบอก บอกราคาบอกเฮ้ยซื้อมาเท่านี้เขาบอกขอบคุณครับพี่
เออ อืมขอบคุณทุกคน
อืมขอบคุณทุกคนบอกช่วงนี้ช่วงนี้ราคามันยังไม่ได้พี่อะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเข้าใจทุกคนน่ะเราเพียงแต่ว่าถึงบอกว่าชุดนี้น่าจะอยู่นานแต่ก็ไม่เป็นไร
ขอบคุณจริงๆอืม อดทน <laughs> ไปมาแล้วก็ต้องเอาหน่อย
อืมอดทนด้วยใจรัก ก็ต้อง ใช่ครับ
โดนไป
เราก็อยากจะไลฟ์สดนะแต่ดูน้องๆหลายคนไลฟ์สดแล้วขาดทุนเราก็หมดกำลังใจเหมือนกัน
ใช่สิ
เออเราก็หมดกำลังใจ
เราอยากเราอยากจะให้รู้เลยว่าเราซื้อเท่าไหร่เราอยากได้กำไรเท่าไหร่ขายแบ่งกำไรบางๆอยากทำนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอด
อืม ใช่ สภาพคล่องมันไม่ค่อยมีไม่ค่อยรอดช่วงนี้ผมเห็นหลายเจ้าแล้วเลิกกันหลายเลิกก็หลายคน
อืม ใช่ไม่ค่อยรอด
นะเจ้าใหญ่ๆเจ้าดังๆเนี่ยเขาก็เลิกไลฟ์สดไลฟ์อะไรไปเพราะว่าเขา ทนไม่ไหวอ่ะ
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
อืมทนบาดแผลเลือดกบปากไม่ไหว
เมื่อก่อนยังมีถั่วไงอาจารย์รันใช่ไหม
อ้าวเมื่อก่อนมันถัวไปถัวมาถัวไปถัวมา
องค์นี้กำไรนิดองค์นี้ขาดทุนหน่อยมันก็ถั่วไปถั่วมาเดี๋ยวนี้มัน
อืม ก็ดึงกันไปดึงกันมาเดี๋ยวนี้ทุกดอกอย่างเงี้ยน้องมันก็
ไม่มีเลย เก็บทุกดอก
น้องมาบอกพี่ผมก็ยังไม่ไหวเลยผม
อืม
ตั้งประมูลไว้ดีกว่าปิดได้ก็ได้
ไม่ได้ก็ถอยเลย
ปิดไม่ได้ก็ถอยเลยอย่างเงี้ยอืมแค่นั้นเอง
อืม
มันก็เป็นช่วงจังหวะนะเดี๋ยววันหนึ่งมันคงจะดีนะวันหนึ่งเศรษฐกิจเราก็หวังว่าเมื่อไหร่อ่ะมันจะดี
ครับ ก็เมื่อไหร่ที่
อืม
ภัยพิบัติสงบ
อืมเมื่อไหร่ฟ้าเปิดเมื่อนั้นอ่ะเศรษฐกิจขยับ
เศรษฐกิจขยับฟ้าเปิดนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาที่ผมกับอาจารย์รันไปซื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าตีเกือบเต็มเกให้หมดแล้ว
เออ
เกือบยันให้หมดแล้ว
แม้กระทั่งพี่ผู้หญิงเนี่ยเมื่อวานเราก็ลืมบอกเขานะว่าเราจัดรายการทีวีด้วย
เออ
เพราะบางทีเขาก็ผิดหวังมาจากที่อื่น เขาขายกิ่งวัดสุทัศน์ไปในราคาห้าหมื่นโอ้โห
เขา
เรา
แล้วก็มีนั่นเลยนะกิ่งสององค์มั้งห้าหมื่นอ่ะ
สององค์ห้าหมื่นมีกิ่งเจ็ดเก้าอยู่องค์หนึ่งเห็นแวบๆอ่ะ
อ่ากับอะไรนะเฉลิมพลปะ
อืม
อืมกับอะไรเนี่ยขายไปห้าหมื่นแล้วก็
เฉลิมพล ขายไปห้าหมื่นเราก็บอกว่าถ้าเป็นผมผมก็ซื้อหลักแสนน่ะ
ก็แล้วแต่ ใช่ซื้อก็เป็นแสนนะครับแต่แค่ราคาพอคุยแล้วรู้เรื่องอ่ะ
อืม ซื้อ ใช่อย่างน้อยเราก็ต้องมีสามสี่แสน
เดี๋ยวให้เจ๊ดูรายการนี้ย้อนหลังก็ได้เพราะว่าเราอุดหนุนเจ๊มา เจ็ดพัน นะครับเราขาย เจ็ดพันห้าร้อย
<laughs> อยู่นครปฐม
อยู่นครปฐม
น่า เจ๊เขาอยู่นครปฐมมาหาเราสองไฟแล้วรู้สึกติดใจไม่รู้ใครติดใจใครนะ
อืม อืม
น่ะเจ๊เขาก็เป็นกันเอง นะครับเขาบอกซื้อทองสิซื้อทองสิเดี๋ยวขายให้เขาบอกเจ๊อย่าห้าวนะจะบอกให้
อืม เจ๊โดนทองไปเจ๊เป็นลมนะ
<laughs> ทอง ทองมันมีขึ้นมีลงนะเพราะผมไปยิงราคามาบางอย่างเนี่ยเราประเมินด้วยสายตาเราดูด้วยสีสันของทองใช่ไหม
ใช่
จะจากกรอบอะไรเงี้ยแล้วบอกเฮ้ยอันนี้มันน่าจะเจ็ดสิบแปดสิบแต่พอไปยิงเปอร์เซ็นต์แล้วมันไม่ถึง
อ่าเจ็ดสิบแปดสิบ ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าเพราะฉะนั้นแล้วก่อนซื้อเนี่ยจำไว้ต้องยิงเปอร์เซ็นต์ทุกครั้ง
โอ้โห ปลอดภัย
ปลอดภัยสุดนะครับคำนวณราคาได้อะไรได้อย่าลืมนะครับที่ร้านเนี่ยไม่ได้รับซื้อพระอย่างเดียวพวกเศษทองกรอบทองอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนๆมาแล้วเนี่ย พระ สมมุติว่าพระเก๊นะ
อืม
พระเก๊เราขายเราสองคนไม่ได้เพื่อนๆก็สามารถขายทองให้เราได้
อืม ใช่
ซื้อหมดนะครับซื้อราคาแบบ เอาไปเช็คในโซเชียลมาให้เรียบร้อย
อืม
นะครับมากำ
แต่เราซื้อเรายิงเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้ว
อ่าเราซื้อเรายิงเปอร์เซ็นต์ให้อยู่แล้วกรัมหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยนะ สองพัน บวกลบอยู่แล้วแล้วแต่กลไกของมันจะขึ้นหรือมันจะลง
ใช่ ใช่
ขึ้นแล้วก็บวกขึ้นให้แล้วก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทองด้วยนะครับมาไม่มีเสียเปรียบมาที่ร้านนะครับอยู่ชั้นสอง
แล้วก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ทอง ใช่
พันทิพย์พลาซ่างามวงวาน
ใครเดินมาก็เจอครับตรงข้ามร้านก๋วยเตี๋ยวเจียงโฆษณาให้หน่อยนึงเจอเลย
เดินเข้าประตูมาก็จ้าเอ๋เลยอ่านะครับเจอกันทุกวันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจียงเจอเด็กเสิร์ฟป่ะ
ครับ เจอทุกวันเหมือนกัน โดนมาสองร้อยสามร้อยทุกวัน
<laughs> โดนวันละสองร้อยสามร้อยนะวันละชามสองชาม
โอ้ โหอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
น่ามาเข้าเรื่องกันดีกว่า
อืมวันนี้อาจารย์รันเอาอะไรมาโชว์ครับ
นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีครับสดๆร้อนๆเพิ่งซื้อมาแต่อันนี้เป็นเนื้อเงินถ้าเป็นทองแดงเนี่ยก็ประมาณสักพันกว่าบาท
อืม เป็นหลักพัน
นะหลักพันนะครับส่วนเนื้อเงินเนี่ยก็มีตั้งแต่พันกลางๆ
อืม ใช่
ไปยันหมื่น
บวกลบนิดหน่อย
อ่าอันนี้น่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายนะหนึ่งห้าเนี่ย
ครับ
มันมีหนึ่ง ห้า
อ่าศูนย์ห้าใช่ป่ะศูนย์สี่ครับ
อ่าศูนย์สี่
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า
แล้วก็หนึ่งห้า อ่าที่นิยมเล่นหากัน
อ่าที่นิยมเล่นหากัน นะหลังจากนี้มาก็ ไม่เล่นแล้วอาจจะเล่นถูกอ่ะ
ถูกอ่ะไม่แพง
อ่าเล่นแต่ก็เล่นถูกนะครับไม่แพงมากอ่ะ
อืมไม่แพงนะครับ อย่างอย่างนี้ยังซื้อมาเท่าไหร่ครับซื้อหมื่นหนึ่ง <laughs> ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
อันนี้ยังซื้อมาหมื่นหนึ่งเลย ไม่เป็นไรหลับหูหลับตาซื้อไปนะครับแล้วก็ ติดมาด้วย
อืม
ก็เลยบอกอ้าวมาไลฟ์สดเลยนะครับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเป็นเหรียญหายากอีกรุ่นหนึ่งของวัดแล้วกันเพราะว่าปู่ทิมเนี้ยร่วมปลุกเสกด้วย
จริงๆเกจิปลุกเสกเยอะมาก
เยอะเยอะนะครับอืม
เยอะมากนะครับและทุกครั้งที่พิธีของวัดสัตหีบทำเนี่ยเขาจะอัญเชิญ
ไม่ อ่า
ดวงจิตของหลวงพ่ออีเนี่ยเข้ามาร่วมพิธีด้วย
ถูก อ่าแล้วรูปปั้นรูปเหมือนของท่านเนี่ยก็จะถูกยกนำมาไว้ในมณฑลพิธีด้วยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยนี่เนี่ยรูปปั้นเนี่ยเขาก็จะยกมาหน้าประลำใช่ไหมที่มีงานเสกพระเนี่ย
อ่า ใช่ อืม ใช่
ในสมัยนั้นเนี่ยนอกจากหลวงปู่ทิมแล้วเนี่ยนะยังมีหลวงปู่คล่ำ
อืม
วัดวังว่าหลวงพ่อแฟ้ม
พ่อแฟ้ม
อ่าอาจารย์แฟ้มวัดป่าอย่างเงี้ย
อาจารย์แฟ้มวัดป่า
หลวงพ่อลงวัดอัมพารามหลวงพ่อทองอยู่บางสะเลนี่ทองอยู่บางสะเลเนี่ยก็พระเขาก็มีราคานะ
มี
นะพระเขาหลวงพ่อแฟ้มนี่เขาก็มีราคานะวัดป่าพวกปิดตาพวกอะไรอย่างเงี้ยหลายร้อยแล้วนะ
พ่อแฟ้มเนี่ยถ้าเขาปัจจุบันเขาเล่นกันนะเล่นเหรียญเล่นเหรียญมากกว่าพระปิตา
อืม อืม เล่นเหรียญมากกว่าปิดตาใช่ไหม
ที่เป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำอ่ะอาจารย์แฟ้มอ่าวัดป่า
อ่าอ่าอ่าอาจารย์แฟ้มนะครับอืม
อืม
หลวงพ่ออินวัดหนองปลาไหลเนี่ยก็นี่ก็ดังนะครับหลวงพ่อแพรเนี่ยหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลพ่อรวยวัดท่าเรือ นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆ
จริงๆไปเยอะนะครับพิธีวัดสัตหีบเนี่ยจะไปเยอะอืม
ไปไปเยอะไปเยอะนะครับหลวงพ่อวิเชียรวัดเครือวัน นะครับโอ้รุ่นนี้เนี่ยมากประสบการณ์
ใช่ประสบการณ์เยอะ
นะครับเหลือๆนะเป็นเหรียญรูปไข่ใหญ่นะครับรูปไข่ใหญ่ ไซส์เนี่ย
ขนาดเนี่ยเท่ากับเหรียญรุ่นแรกเลย
อืมน่าจะเท่ากับเหรียญรุ่นแรกนะครับน่าจะเท่ากับเหรียญรุ่นแรกวิธีการดูนะครับเริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะหูเหรียญนะครับหูเหรียญเป็นต้นมานะหูเหรียญนะครับเห็นไหมครับเหมือนโดนัทมีขอบนอกนะครับขอบนอกแล้วก็ขอบด้านใน
อ่า เท่าเหรียญรุ่นแรก
นะพื้นผิวเรียบตึงนะครับพื้นผิวเรียบตึงนะครับบางจุดเนี่ยอย่างบริเวณเนี้ยเราจะเห็นประกายเสี้ยนไหลเข้าหาขอบเหรียญเห็นไหม ประกายเสี้ยนอย่างเงี้ยอันนี้คือคุณสมบัติของเหรียญปั๊มอยู่แล้วเพราะว่ารอยยืดของโลหะเนี่ยมันหาทางไปนะครับมันโดนกระแทกมันโดนปั๊มเนี่ยมันก็ยืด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 ออกไปนะครับเส้นหน้าผากครับเส้นหน้าผากคมชัดลึกทุกเส้นเลยนะอันนี้จะยับยุยี่ไปหน่อยอันนี้น่าจะแววขาดทุนมาแล้วแหละนะครับ <laughs> รอยอ่าเห็นไหมครับเนี่ยรอยเส้นหน้าผากแต่ละเส้นเนี่ยถ้าพระไม่ได้ใช้เนี่ยจะมีความคมชัดเห็นลวดลายได้ชัดเจนนะครับบริเวณเหนือศีรษะนะครับก็จะเห็นรอยครูดเห็นไหม จะเห็นรอยครูดเนี่ย จะเป็นทุกเหรียญ นะครับเป็นทุกเหรียญนะครับ ตานะครับ นะบริเวณดวงตามีความคมชัดลึกนะครับเวลาเราตะแคงดูอย่างเงี้ยในมุมในองศาอย่างเงี้ยนะครับเปลือกตาเขาจะคมมาก นะครับคมกริบเลยนี่ นะครับ ตาเป็นเม็ดนะครับนี่หนึ่งเม็ดนี่ สองเม็ดความคมชัดลึกนะครับจมูกโด่งโด่งมากเลยนะครับโหนกแก้มค่อนข้างยกสูงนะครับ โหนกแก้มยกสูงบริเวณเส้นคอนะครับจะมีเส้นสองเส้นแตกๆอยู่เห็นไหมครับเนี่ยเป็นรูปตัว วี เป็นทุกเหรียญนะครับเนี่ย อ่าเส้นคอนะครับจะแตกเป็นรูปตัว วี สองเส้นนะครับและบริเวณซอกแขนซอกแขนก็จะมีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับเนี่ย จะมีเส้นนูน มองดูแล้วคล้ายๆเส้นสายฟ้า
อืมคมเลยนะเส้นนี้นะ
อ่าคมเลยนะครับสำคัญเลยเนี่ยเส้นสายฟ้าเนี่ยและบริเวณนี้จะมีอีกหนึ่งเส้นนะครับวิ่งขึ้นมาจากบริเวณด้านข้าง เฉียงเฉียงนิดนึงนี่อันนี้จะเฉียงไปอันนี้เหมือนสายฟ้าฟาด สังเกตดีๆนะครับจีวรเนี่ยต้องบอกว่าโคตรคมเลย นะครับเนี่ยคมกริบเลย นะครับทุกเส้นนะครับจะมีเส้นแซม อ่าทุกเส้นจะมีเส้นแซมนะครับเนี่ยมีเส้นแซม รับประคตนะครับเห็นไหมครับ คมชัดลึกยกนูนสูงใหญ่นะครับนี่สังกติเห็นไหมครับถ้าเหรียญไม่ได้ใช้เนี่ยสังกติเขาจะไม่ค่อยเรียบนะสังกติจะเป็นรอนคลื่นนะครับความคมชัดของจีวรเห็นไหมครับ คมทุกเส้นสายมือล่ำนะครับไม่ผอมเกร็ง นะครับไม่ผอมเกร็งมือจะอวบๆอ้วนๆอีกหนึ่งอย่างที่ของเก๊ไม่มีนะครับผมจะสังเกตเห็น บริเวณข้างใต้ในซอก ในซอกมือเนี่ย ใต้ตั้งแต่เนี่ยซ้ายจรดขวานะครับเราจะเห็นลายหนาม
อืม
อ่าเราจะเห็นลายหนามโผล่ขึ้นมาตั้งแต่บริเวณซ้ายจรดขวาเลยนะครับในร่องแขนเนี่ยด้านบนนะครับ เนี่ยจะมีลายหนามเล็กๆเล็กๆแทงยอดโผล่ออกมา โผล่มาจากบริเวณมือนะครับเนี่ย ต้องมีนะครับต้องมีทุกเหรียญ นะแล้วบริเวณซ้ายมือเรานะครับแขนบริเวณเนี้ยจะมีรอยบี้แบน เนี่ยทองแดงก็มีนะครับทองคำก็มีจะมีรอยบี้แบนบริเวณนี้เป็นเส้นนูนนะครับเนี่ยมองดูคล้ายๆเส้นสเกลนะแต่จริงๆมันไม่ใช่มันแบน นะมันบี้มันแบนบริเวณนี้พอดีมันเบิ้ลนี้ท่าไหนก็ไม่รู้นะครับ นี่ สระอะนะครับสระอะ คำว่า พระอุปชาเนี่ยนะครับจะมีเส้นนูนวิ่งเข้าหาแขน จะมีเส้นนูนหนาๆเลยเนี่ยนะครับวิ่งเข้าทะลุมาแขน ปอปานะครับปอปาก็จะมีเส้นนูนอยู่ด้านล่างหนึ่งเส้นนะครับตัวหนังสือนี่เป็นงานแกะมือนะ อ่าแกะมือนะครับ นี่ คำว่าอุปชาอีนะครับตัวยันใหญ่ล่ำนะครับค่อนข้างอวบอ้วนนะตัวยันนะครับไม่ผอมเกร็งนะครับ
ห้ามห้ามผอมห้ามซ้อน
อ่าห้ามผอมห้ามซ้อนนะครับอืม
อืม
นี่ อันนี้เป็นลักษณะด้านข้างนะครับนี่คำว่าวัดสติหีบนะครับหอหีบนะครับหอหีบเขาจะมี เส้นขนแมวอยู่ด้านหน้าด้านบน นี่เห็นไหมครับหนึ่งเส้น คมๆเลยนะครับหนึ่งเส้น ฟึบ <coughs> จริงๆดูไม่ยากนะ
ดูง่ายครับ
นะดูง่ายนะครับเห็นไหมครับดูความลึกดูความคมนะครับคมชัดลึกทุกมิตินะครับ นะ
สายฟ้าในซอกแขนนะ
อืม
ถ้าเจอก็ปะเลย
ใช่นะครับสายฟ้าในซอกแขนเนี่ยสำคัญนะครับ ดูสบงนะสบงยังคมเลยเห็นไหมค่อนข้างนูนสูง ดูเหมือนเหรียญเนี่ยศิลปะเขาเป็นนูนต่ำนะแต่ลงกล้องแล้วโคตรลึกเลย
ใช่แต่ลึก ลึก
นะครับแล้วบอกเฮ้ยอันนี้มันนูนต่ำหรือนูนสูงวะทำไมมันยกสูงจังวะอะไรอย่างเงี้ยอืม
ลึกลึก
นะครับแล้วใต้ขาเห็นไหมครับ <coughs> ใต้ขาก็จะมีบริเวณนี้จะมีเนื้อเกินอยู่สามเม็ดเห็นไหมมีกากอยู่ สองสาม เม็ดแล้วบริเวณนี้จะมีเส้นนูน ปึ๊บ นะ ของเก๊ส่วนใหญ่บริเวณฐานเขียงที่หลวงพ่อนั่งเนี่ย บริเวณพรมเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเรียบใช่ไหมแต่เนี่ยจะมีลายเส้นวิ่งเป็นแนวตั้งใช่ไหม มีรอยถากอ่ะไม่ค่อยเรียบอ่ะ
อืม
อืม
มันเกิดจากแรงปั๊มด้วยอย่างเงี้ยเนาะ
น่าใช่มันกระพือนะครับเห็นไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างคมชัดลึกหมดเลยดอกจงดอกจันเนี่ย คมคมกิ๊บเลยนะ
ลึกมาก
อืม ด้านหลังนะครับการเจาะหูเหรียญ เจาะไม่ใหญ่ นะ เจาะไม่ใหญ่นะครับแค่ห่วงพอสอดเข้าไปได้ แล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับเขาจะมีตัวคั่น ระหว่างหูเหรียญกับตัวเหรียญ
อืม
เห็นไหมมันจะมีอ่าคอเหรียญเนี่ยจะมีเส้นคั่นอยู่
คอเหรียญสูงกว่าขอบ อืม
นะครับ ตัวอักษรนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ที่ระลึกนะ ในงานนะครับนะครับเพื่อนๆจำเส้นแตกบริเวณนี้ไว้ตรงงองูนะครับจะมีเส้นซ้อนเห็นไหมตรงกลางงองูเลย เนี่ยแตกเฉียงขึ้นมานะครับแล้วนอหนู นอหนูก็จะมีเส้นแตก นะครับทองแดงก็มีนะครับนอหนูเขาจะเละๆหน่อยเนี่ย เขาจะเละๆอยู่บริเวณเนี้ยนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะมีขีดบริเวณนี้ก็จะมีขีดยาวๆวิ่งขึ้นมา ตลดขอบนะครับ เหมือนสระไอมันจะเบิ้ลทุกเหรียญนะเนี่ยถ้าจำไม่ผิด สระไอคำว่าในเนี่ย เนี่ยมันจะเบิ้ลอยู่บริเวณเนี้ยทุกเหรียญเลย เท่าที่สังเกตดูนะ นะ ขอบเหรียญถ้าเป็นทองแดงนะครับบริเวณขอบนอกเนี่ยจะมีรอยสัก นะจะมีรอยถากนะครับ คล้ายๆวงเดือน คล้ายๆนะเนี่ยตัวหนังสือไหลเห็นป่ะ
อืม
เสี้ยน ไหลเข้าหาขอบเหรียญเนี่ยแรงกระพือคือรอยยืดนะครับรอยยืดของโลหะนะครับแล้วจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญด้วย เนี่ย คำว่าประดิษฐานนะครับจำไว้ว่าตัวหนังสือก็จะไหลๆยืดๆนิดนึง นะ คมชัดลึกนะครับอักขระเลขยันต์นะครับนี่ต้องดูให้คมแบบนี้
เก่าเก็บนะองค์นี้ไม่ได้ใช้หรอก เก็บเก่า
อืมเพียงแต่ว่ามันเยินไปนิดนึง
อืมเก็บไม่ดี
อาจจะโดนตอนแรกเนี่ยอาจจะโดนกระทบกระแทกนะ
ก็อยู่ในถุงรวมๆ
เออน่าจะโดนกระทบกระแทกตอนหลังเขาเขาถึงมาเอามาใส่ตลับพุกตลับอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเยินๆเหมือนอย่างที่เห็น แต่ถือว่าเป็นเหรียญดูง่ายเหรียญหนึ่ง นะครับ นี่ใครเจอแบบนี้นะครับนำมาได้นะสภาพหย่อนสวยกว่านี้ก็อยู่หลักพัน
ใช่
นะนะครับ ตัวตัดนะครับตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วก็จะลงและฉีกขาดไปเลยนะ จะมีรอยครูด นะถ้าเป็นเงิน
เหรียญเหรียญค่อนข้างบางนะอาจารย์นะ
อ่าเหรียญค่อนข้างข้างบางนะครับถ้าเป็นทองแดงเนี่ยจะปรากฏรอยครูดนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยมันจะรูดๆหน่อย
ครับ บาง
นะครับเงินมันนิ่มกว่า นะครับเงินกับทองคำเนี่ยมันจะรูดๆนิดนึง ตัวตัดเขาอะนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่ง นะครับดูสายฟ้านะครับดูสายฟ้าเป็นหลักนะครับ
เจอสายฟ้าแล้วใช่แน่
ใช่นะครับดูดูให้คมๆแบบนี้นะครับเนี่ย อ่า เนี่ย คมแบบ คมกริบเลยแคปหน้าจอไว้ดูได้นะครับเนี่ยพวกสายฟ้าพวกอะไรอย่างเงี้ยสำคัญ สำคัญยิ่งเลย นะครับเนี่ยเส้นแซมแต่ละเส้นนะครับในซอกแขน
สายฟ้าที่เราเรียกนะถ้าเป็นคนเราเรียกก้ามกุ้งนะ
อืม เขาเรียกก้ามกุ้งเหรอ
เออดูเหมือนก้ามกุ้งไหมอาจารย์ดูเหมือนก้ามกุ้งไหม
มันก็เหมือนนะ
อ่าเห็นไหมเหมือนก้ามกุ้งไหมอ่า
อืมแต่ผมว่ามันเหมือนฟ้าผ่าลงมามากกว่า
<laughs> แล้วแต่เรียกแต่ถ้ามีแบบเนี้ย
เออแล้วแต่เรียกอะคำจำกัดความอาจจะไม่เหมือนกัน
ได้ อืมได้
นะครับแต่เขาเรียกก้ามกุ้ง
อืม
อืมเนี่ย
เขาคนเลไง คนเลก็ต้องก้ามกุ้งเนี่ยก็
อ๋อเราคนเนื้อ <laughs> เราคนเชียงใหม่นะ
<laughs>
น่ะเห็นไหมคมรอยบี้เนี่ยเห็นป่ะ นี่บี้แบนของจริงนะครับโอเค
เอาละมีแววขาดทุนแต่เริ่ม
อืม <laughs> ไม่เป็นไรได้รู้จักกันได้สัมผัสกันก็เผื่อเขาจะแบ่งปากน้ำให้เรานะ
อืม
อืม
ก็นั่นนะสิ
อืมสักแสนเจ็ดแสนแปดนะหน้าบูอยู่
เอาผมผมพูดตรงๆนะ
อืม
ถ้าปากน้ำองค์นั้นน่ะอยู่ในเวทที่ไม่เกินสองแสนน่ะเราเราเราพอจะสู้ไหวนะ
อืมสู้ สู้
แต่ถ้าเกินเวทนั้นเราสู้ไม่ไหวจริงๆนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเหยียดใกล้ๆสองแสนเนี่ยอาจจะมีกำไรติดไหมถึงหมื่นครึ่งหมื่นแล้วล่ะหรือสองหมื่นหมื่นหนึ่งอ่ะสูสีเบียดเบียดเท่านั้นแล้ว
อืมแต่ว่าต้องรอนิดนึงนะ
แต่ว่าป่า อืมแต่ไม่ได้ขายง่ายนะ
ต้องรอไม่ได้ขายง่ายนะ
ไม่ได้ขายง่ายนะครับแต่ว่ามันต้องสักพักหนึ่งเลยอ่ะ
อืม เพราะว่าปากน้ำเนี่ยสภาพดีกว่านี้ก็มี
ใช่
อ่ะมีตอนนี้พระออกมาค่อนข้างเยอะพระสภาพดีๆนะในท้องตลาดออกมาเยอะมาก
อืม ตรงนี้ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีแต่ว่าไม่ได้แบบ perfect แบบ
อ่าเกือบสวยนะครับเกือบเกือบจะสวยแต่ก็ถือว่าเป็นพระที่เข้าใจง่าย
ปี๊ดไงอืม อืม
อ่าเข้าใจง่ายดูง่าย
แล้วอย่างที่ผมบอกอาจารย์รันตลอดว่าปากน้ำเนี่ยเป็นพระที่มีแรงของราคาเนี่ยเวทไกลกันสุดเลย
อืม ใช่
ถ้าสวยปุ๊บมันจะต้องดีดเลยอาจจะเป็นหลายๆแสนได้
สวยเนี่ย ถ้าหลายหลายแสนเนี่ย
อืม
จะต้องเป็นเฉพาะพิมพ์หนึ่ง
แล้วแต่พิมพ์อ่าพิมพ์หนึ่งพิมพ์อะไรที่นิยมนิยมกันนะครับหูตาต้องเด้งอ่ะ
แล้วแต่พิมพ์ อืม หูตาต้องเด้งพิมพ์หนึ่งนี่ส่วนใหญ่เขาจะล่ำคม นะครับล่ำคมอันนี้ผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะไม่เจ็ดก็เก้าเนี่ย
อืม
มันคล้ายๆกันนะเจ็ดกับเก้านะบางบางอย่างเราก็ดูแบบแม่งเหมือนเหมือนกันนะ
ใช่
ดูว่าแบบเอ้ยเจ็ดกับเก้าบ้าง
แต่ถ้าเวทเวทแพงสุดคือพิมพ์หนึ่งพิมพ์หนึ่งจะจะแพงที่สุดละ
โอ้พิมพ์หนึ่งแพงสุดครับ
อืม
หนึ่งหนึ่งพิมพ์หนึ่งแพงสุดหน้านาง นะครับอ่ะเบรกนี้ว่ากันมาพอสมควรเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยผมจะให้คุณโตมาตอบคำถามให้ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับอันไหนที่เรารู้เราจะตอบให้
ครับ
นะเราก็จะตอบให้พิมพ์คำถามตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปได้เลย
อืม
นะครับแล้วก็ เอส เอ็ม เอส เนี่ยส่งมาได้เลย สี่ สอง สาม ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดอืม
นะแล้วส่วนเบอร์โทรนะครับก็โทรมาทักทายโทรมาพูดคุยกันได้มีเวลาประมาณสักสิบกว่านาที
อืม
นะครับ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง เบอร์เดิมนะครับเอาละครับพักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่เบรกสุดท้ายนะครับ